5 คัน
สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม มาดูทีมงานรถหล่ออำเภอกระสังกันหน่อยครับ
เวลามาเจอแต่รถคันนี้หรือรอเอาคันนี้อย่างเดียว
ถ่ายทุกคัน <laughs>
<laughs> ก็ชุดไอ้
เปิดหัวคันแรกครับโรโบคอปสุดหล่อ
แล้วก็ คันนี้เลย
คันนี้จากอู่สงวนศักดิ์ กระบะสีน้ำเงินครับหัวขาวครับผม
โอ้ผมนี่เนี่ย เว้ยโฆษณาลุโรด
โรโบคอปสุดหล่อเลยคันนี้
มองในมือบอง
โอ้ช่วงล่างครับคันซี สีแดง โอ้โห เสียงตบท้ายแน่นมาก ยังรอเลยครับ ไปแล้ว วิ่งกี่คันป๋าวันนี้
ฮะ
วิ่งกี่คันวันนี้
5 คัน
5 คัน มีแต่รถรอๆเลย
เดี๋ยว
เปิดฤดูกาลวันแรกหรือเปล่าเนี่ย
นี่วันประเดิมวันแรก
วันแรกเลยวันนี้
เนี่ยวันนี้
โอ้โห
ไม่ใช่เมื่อวานด้วยแล้ว
อ๋อเมื่อวานก็มี
เมื่อวานก็เสร็จไปชุดหนึ่งแล้ว
<laughs>
นี่ ถ่ายเอาสถานที่ที่จะถมดินดิ
นี่ก็ถมอ่ะป๋า
ครับ
โอ้แปลงนี้ก็ถมครับ
หลาย ร้อยรถ
โอ้โห ป๋านี่ได้งานดีแท้นี่
โอ้อยู่ที่โคน
เทไปได้กี่เที่ยวแล้วเนี่ย
นะ
เทได้กี่เที่ยวแล้ว
นี่วันนี้เพิ่งได้13 เที่ยว
อ๋อ13 เที่ยว แสดงว่าเพิ่งมา
โอ้ มา
หน้างานครับมีรถไถคูโบต้าครับ L30 L3480 ครับผมขออภัยครับ
นี่บริษัทเขาให้มานี่ บริษัทเขา
ในหน้าบอกวิ่ง5 คันครับเดี๋ยวมาดูกันครับมีใครบ้าง เปิดหัวคันแรกก็โรบคอป ตามมาด้วยคันที่2ครับ ฮีโน่สมอเงินสีขาว หน้างานอยู่ที่บ้านสำโรงครับ ตำบลบ้านปือครับอำเภอกระสังบุรีรัมย์ มีเสียงสาวญี่ปุ่นบอกทางด้วย เรียบร้อย ถึงที่หมายเรียบร้อย โอ้ตามกันมาติดๆเลยครับ คันนี้สีส้มครับ ขากระจกยุ่น ชุดแต่งสไตล์ญี่ปุ่น สีขาวออกไปครับ สีส้มก็เข้ามาครับ มีเสียงสาวญี่ปุ่นอีกแล้วคันนี้ ต้องวงสวิงไกลหน่อยครับเพราะว่าขากระจกจะไปเกี่ยวต้นมะม่วง โอ้ ทีมงานพอเจริญครับ เปิดฤดูกาลวันแรก ไปแล้ว ทีมงานพอเจริญ 3 คันผ่านไปครับ ยังเหลืออีก2 คัน อย่างที่ในหน้าบอก พอดูครบแล้วผมจะพาไปดู บ่อดินเด้อทีนี้คลิปหน้า บ่อดินน่าจะมันนะครับเพราะว่าดินที่บรรทุกมาในค่อนข้างเปียก แต่ก็เป็นการลอกหน้าดินด้วยนะครับ ดูจากลักษณะดินแล้ว เดก้าสีน้ำเงินสุดหล่อครับ มาเป็นคันที่4จังหวะเลี้ยวนี่ค่อนข้างแคบเหลือเกิน
ยาวเลย
ป๋าบอกยาวเลย ยาวจริงๆครับ เกือบติดโลม เรียบร้อย โรบอคอปมาอีกแล้วครับ
ไอ้มอด แต่ก็ห้านะหนู
ฮะ
ถ้า นับห้าน่ะ เป็นสี่เลย
ป๋าทำได้5บ่ <laughs> มีใครบ้าง
ยัง ไม่ใช่ลูกชายลูกโก้เขาครับ
มีเมกาอีกคันหนึ่งนะครับเมกายังไม่เห็นมา โรบอคอปนี่มาก่อนครับ โอเคเดี๋ยวผมจะปิดคลิปที่เจ้าโรบอคอปคันนี้นะครับเดี๋ยวจะ คลิปหน้าจะพาไปดู บ่อดินกันครับ บ่อดินจะโหดมันฮาขนาดไหน เดี๋ยวตามกันไปดูครับ
นับดูนะ
โอ้นี่มาแล้วมาแล้ว เมกามาแล้ว
โอ้เป็นนะ
คันนี้เป็นคันที่5ของทีมงานครับ5คันพอดีครบพอดี
ใจเดินนอนเออ ใจจะมาน้อง ยังย้ายยกผู้ใหญ่มาฉีดบัตรแล้ว เอารถเขาไป
โอ้โห ฝาท้ายแน่นมาก ตบท้ายทีนิด แน่นมากครับ เดี๋ยวปิดท้ายที่เมก้าคันนี้ครับคันสุดท้ายครับคันที่5คันนี้ก็จากอู่สงวนศักดิ์เช่นเดียวกันครับ
ยาวเลยลูกพี่ รถคนแก่อย่างนี้เลย เป็นเรื่องคล่องแคล่ว
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวกลางเดือนมกราเนี่ยค่อยมาใหม่
กลางเดือนป่ะป๋า ไปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะไปดูที่ ที่บ่อดินกันครับที่เทเราดูไปแล้ว เดี๋ยวจะตามตูดไม่กล้าไป นะครับเจอกันใหม่ครับ